ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ คู่โต๊ด ชื่ออะไรนะสุดยอดคู่โต๊ดเนี่ยชุดเนี่ยนะ เข้าถ้าชนตัวเดียวก็ เอาเป็นตัวเด่นได้นะครับบอกข่าวดีให้ เอาไปเล่นได้เลยครับ วันนี้จะชนเลขอะไรครับ012แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้จะเป็นเลขอะไร ดูแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดครับเกิดว่าเดี๋ยววิดีโอมันหลุดหายโดนลบไปอะไรเนี่ยท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเอาละครับ ติดตาม ดูสูตรต่อไปได้เลยครับ นะครับสำหรับท่าน เจ้าของสินค้าต่างๆต้องการจะโฆษณา ช่องนี้ก็ติดต่อได้ตามที่อยู่นี้นะครับ เราจะได้ มาโปรโมทสินค้าให้กับท่านอย่างเต็มที่นะครับมีคนดู เยอะเหมือนกันครับช่องนี้โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP นะครับก็ดูกันได้ตามนี้ครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ งวดที่แล้วก็เข้าครับเข้า3ตัวโต๊ดนะตรงนี้ เห็นไหมครับ3ตัวโต๊ด นี่ครับมี970ก็ทั้งหมด2 4 6 8ชุดเองครับ3ตัววันนี้ก็คิดว่าคงจะทะลุเป้าเหมือนเดิมนะครับ มั่นใจ สักขนาดนี้ ลองติดตามกันได้นะครับไม่เสียหลายนะ เป็นรายปีหรือรายงวด รายปีคุ้มกว่าครับคุ้มกว่า เล่นหวยก็ต้องลงทุนนะครับ บางทีท่านซื้อมาเป็นปีก็ยังไม่เคยถูกเลยลอตเตอรี่ซื้อมา ตอนนี้เราก็มีข้อมูลที่จะ มาเป็นเครื่อง ติดตามที่ว่าท่านจะดูเลข ดู ข้อมูลเอาไป เสี่ยงโชครัฐบาลนะครับก็มีสิทธิ์ถูกครับดีกว่าไม่มีข้อมูลเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็มี สูตรมี อะไรออกมาให้ดูครับ งวดที่1ก็เด่น813ออก630ครับดูไปตามนั้นนะครับเดี๋ยวจะ ไว้ดู งวดที่2ก็เด่น257ออก142 งวดที่3 146ออก360งวดที่4 702ออก327นะครับดูไปเรื่อยๆครับมีทั้งหมดเกือบ40งวดนะสูตรนี้ก็เดินดี สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ งวดที่แล้วก็สูตรนี้ก็เข้านะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ งวดที่8ครับเด่น479ก็ออก143มาประมาณนี้ ตอนนี้เอาไม้ดู งวดที่13เด่น580ออก005นะครับ ดูกันไปครับ งวดที่12ก็691ออก12 691ออก391มา2ตัวครับมา2ตัว งวดที่15เด่น368ออก234ครับ ดูไปครับดูไปศึกษาไปครับนี่ <coughs> มาได้110หน่วยครับ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เพี้ยนหมดละเสียง เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แก่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีแต่เดินเข้ามา งวดที่19ครับเด่น924ออก415 19ครับ วันที่20เดือน035ออก559นะครับ เนี่ยเลขก็ รอครับรออ่านไปแล้วรีบก็กลับไปนอนก่อนแล้วก็เข้ามาดู อยากจะให้ท่านดูให้ละเอียดครับ พวกที่ขี้ใจร้อนนะไม่ถูกหวยครับพวกนี้ ดูแต่เปลือกนอก เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ผิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ไอ้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ วันที่22เดือน479ออก229วันที่23เดือน580ออก038วันที่24เดือน924ออก629นะครับ วันที่25นะ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึก ว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ วันที่28ครับเดือน146ออก324นะครับวันที่29 035ออก602 5เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ในรถกราฟวันที่30เดือน6 91 6117นะครับไปเลยแผลในสูตร ระยะสั้นก็เป็นเลขเด่นนะไม่ใช่เลขดับดูให้ละเอียดนะครับอย่าดูผ่านๆไป เก่งมาจากไหนก็แพ้ใจคนอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ วันที่35ครับ813เด่น วันที่36 580วันที่37 924วันที่38 146ออก564นะครับ วันที่39เดือน702ออก867วันที่40เดือน257ออก079วันที่41คืองวดวันที่1กุมภาพันธ์2562ครับ This is on the first of กุมภาพันธ์ February January อะไรนะ2010 2562 2000 1000เอ้ย2019เลยครับ2019 up thailottery เหนื่อยจนพูดไม่ออกเลยเห็นไหมครับน่าเห็นใจไหม เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอคือฝันคือละเมอว่าไม่จริง โอเค โอ้ย ไก่